ว้าว ลูกหลาน ดูเห็ดผึ้งออกแล้วนะคะ ฝนตกนี่ออกจากนั้นเห็ดผึ้งนะคะ ทุกคน อันนี้เห็ดผึ้งเด้อ แกงแซ่บนะคะ ทุกคน มันสิหวาน ว้าย ดอกเห็ดกำพร้า <laughs> โอ้ แกงแซ่บนะคะ ทุกคน นี่เห็ดผึ้ง อันนี้เขาเรียกเห็ดผึ้ง นี่แหละเห็ดผึ้งค่ะ โอ้ย เดี๋ยวย่าสิพาไปหาเห็ดยูคา ถ้าออกอย่างนี้มันก็ต้องออกแล้วทุกคน เห็ดมันก็ต้องออกนะคะ ว้าย เห็ดผึ้งออกเด้อทุกคน อยู่ไสไปหาแกงได้เลยนะคะ ออกแล้วนี่ดอกพา ตืดตืดตืด โอ้ย ออกข้างบ้านลูกหลาน <laughs> ว้าย ดอกกำลังงามๆ ดู ดูทุกคน งามนะคะ เห็ดผึ้งของเรา ย่าสิพาไปหาเห็ดยูคาลูกหลาน คันเห็ดอันนี้ออก เห็ดยูคาก็ต้องออก หาดูก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกหลานทุกท่าน เช้านี้ย่ากะสิพาลูกหลานมารีวิวป่าเห็ดนะ มาถึงป่าเห็ดแล้วทุกคน เขาว่าเห็ดมันออก ไม่รู้จะออก <laughs> หรือว่าไม่ออกนะคะ ไปลุ้นกันลูกหลาน เห็ดยูคาฝนตกที่ช่วงที่แล้วนะคะ อันนี้แหละป่าเห็ด ป่าเห็ดนะคะ ถึงแล้วเรียบร้อยแล้ว แม่นเบิดเลยทุกคนนี่ ข้างนอกข้างในมืดเต็มเบิด อันนี้ป่าเห็ดนะคะทุกคน อัปเดต ตามไปดูกันเลยลูกหลาน ไปลุ้นกันว่ามันจะมีเห็ด <laughs> มีฮอน พอให้ไปแกงไปกินกันไหมนั่นแหละ ตามย่าไปดูกันเลยลูกหลาน ไปหาต่อเลยนะคะ เจอแล้วลูกหลาน นี่กำลังออกนะคะ นี่แหละค่ะว่าเขาเรียกเห็ดสเม็กลูกหลาน มันก็สิออกห่างๆนะคะ เดี๋ยวหาต่อลูกหลาน โอ้ย จะได้เห็ดบ่เนาะบาดนี้ กำลังออกลูกหลาน นี่เป็นปี้เป็นปี้น้อยๆเนี่ย นี่ โอ้ย ออกเยือนๆนะคะทุกคน ฝนตก ยังไม่แห้ง ถ้ามันห่วยออกก็สิได้อีกเนี่ย มาถึงด้านในแล้วนะลูกหลาน ป่าเห็ด มันก็บ่ค่อยออกนั่นเพิ่นเลย ออกเยือนๆนะคะทุกคน เยือนๆ แล้วนะพี่นะ ถ้ามันตกอีกซ้ำหนึ่งอะ ถึงวันนั้นมันจะออกเยอะนะคะทุกคน โอ้ นี่เจออีกแล้วลูกหลานนี่นะคะ เจอแล้ว นี่ ดอกเห็ดนะคะทุกคน เฮ้ย นี่ ดอกกำลังงามลูก เป็นตูมงามขนาดนี้ สิหาเล็มเอาพอได้แกงนะคะ มันกำลังเยือน กำลังเยือนเยือนนะคะ ทุกคน กำลังเยือน จัดการหาต่อลูกหลาน โอ้ย ได้มาแล้วนะคะ ดอกงามๆ อันนี้เขาจะเรียกเห็ดยูคา ไปต้มลูกหลาน ต้มแล้วก็มาอ่อม แกงใส่กะทิ โอ้ย แซ่บเบิดเท่านั้น จัดการหาต่อเลยลูกหลาน ออกมา มันจะเป็นซุ่มเป็นซุ่มอยู่นะคะ โอ้ย นี่ก็เจออีกแล้วลูกหลานเอ้ย นี่นะคะลูก นี่กำลังเป็นตูม เป็นตูมออกอีกแล้วนะคะ มันอันใบไม้จะปกมันเด้อลูกหลาน นี่ โอ้ย ตัวนี้ออกสิเป็นบานแล้วลูกเอ้ย นี่ กำลังเสียไปแกง แกง ใบไม้มันปิดมันลูกหลานเอ้ย ดอกเป็นปีเป็นปีนี่น้อยกำลังออก นี่ โอ้ นี่แหละลูกหลาน ต่อกันเลย เนี่ย ดอกนี้ก็กำลังงามเนี่ยลูกหลาน เนี่ย อันนี้ก็กำลัง เนี่ย เป็นนั่นออกเป็นเป้าเป็นเป้าอยู่นะทุกคนนี่ เห็ดยูคานี่แหละ นี่ เก็บเห็ดมันเลยลูกหลาน จัดการต่อ เนี่ย กำลังออก เก็บเลยลูกหลานเอ้ย อันนี้เนาะ แต่มันออกมาเยอะ คันปีตะเก้าคันฝนตกโหย มันจะออกเป็นหวีเป็นหวีอยู่ลูกหลานนี่ ออกห่างๆค่ะทุกคน เนี่ย อันนี้ก็มี แต่มันออกห่างนะคะทุกคน เยือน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  บ่อนละสองดอก บ่อนละดอก สามดอก นี่ก็เจออีกเลยลูกหลาน มันออกห่างเฮ้ย ออกห่างบ่อนละดอกสองดอก มันบ่ซุ่มลูกหลาน ถ้ามันซุ่มก็คือปีตะเก้า โอ้ย มาหาเอา เอาม่องเดียวนะคะ เป็นหวีเป็นหวีอยู่ มาด้านทางนี้ลูกหลาน ด้านข้างในดู โอ้ย คนเขาก็มาหา โอ้ย เจออีกแล้วลูกหลานเอ้ย สองดอกเป็นห่างๆ จัดการ โอ้โห สามดอกเลยลูกหลาน นะคะ นี่ นี่แหละลูกหลาน นี่นะคะทุกคน เห็ด นี่ ออกห่างๆลูกหลาน ออกห่างนะคะ แต่ก็สิมีคนมาหา ดอกนี้ก็บานแล้วนะคะทุกคน บานแล้วนะคะ เนี่ย บานแล้วตัวเนี้ย นี่ 2-3 วันหลัง พอดี ตัวนี้ก็กำลังออกปีๆลูก นี่ไง หาได้เรื่อยๆลูก บ่อนละดอก สองดอก ตัวนี้ก็สิออกเป็นคู่กันลูก สองดอกนี่ การเก็บเลยลูก มันจะลายตาด้วยเด้อลูกหลาน ย่าถือด้วย วิ่งไปด้วย เก็บไปด้วย บ่ได้ปรับใบไม้มันปิดลูก นี่อันนี้ก็เจออีกแล้วนะทุกคน ออก บนละดอกละใดเล่มเอาลูกหลาน พอได้แกง อันนี้ก็ผู้ดีอยู่นะลูก ดอก เลาะเล่มเอาเรื่อยๆพอได้อยู่ลูกหลาน พอได้อยู่นะคะ นี่แหละ ด้านทางนี้ก็มีกัน ปกติด้านทางนี้ถ้ามันออกมันออกเต็มเนี่ยเลยนะทุกคน เต็มเลยนะคะ อันนี้ผลมันมาบ่ห้วยมาห่วยดีห้วย น้อยเดียว ด้านข้างในนะคะทุกคน ห้วยน้อยเดียวมันเลยออกน้อย ประจิบประจอยเยือนเยือนไปนะคะ เจออีกแล้วลูกหลาน นี่แหละ เห็ด กำลังแกงเลยลูกหลานดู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  นี่ ดอกโอ้โหสวยงามมากเลยทุกคน ตัวเนี้ยกำลังแกงเลยนะคะนี่ เจอบนสองดอกสามดอกพูคือวีอยู่ลูกหลาน อันนี้ก็เจออีกแล้วลูกหลานเอ้ยเก็บเห็ดเลย นี่นะลูกหลานเอ้ย เจอก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่นะดอก เก็บเห็ดนี่ตกสวยๆงามๆลูกหลานเอ้ย ดอกนี้ก็ ออกตามแบบนี้ลูกหลาน เจออีกแล้วนะลูก เจออีกแล้วนะคะ นี่ เห็ดกันเลยลูกหลานเอ้ย นี่ เจอเป็นงงเป็นจุ่มอยู่ลูก ดอกนี้ก็มางามลูกละเอ้ย นี่ลูกหลานใบตองมันปิดไม่ค่อยจะเห็นนะ มองตาบ่ค่อยดีด้วยทุกคนเอ้ยนี่ ดอกงามๆ อันนี้ด้านกลางนะคะทุกคน ด้านกลางมีหมดเลยทุกคนเลาะไปทางพูนแหละเป็นพูนเป็น เข้าไปข้างในนะคะ นี่แหละป่าเห็ดตามเหืบตามอันนี้มีหมดนะคะทุกคนถ้ามันออก ออกก็ออกเยอะด้วย อันนี้มันออกกำลังเยือนๆ เจอบอนสองดอกสามดอก โอ้ยมีคนมาหาไปแล้วลูกหลานเลยนี่ ตัดตีนตัดอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้ต้นผักหวานนะคะทุกคน กำลังแตกเห็นไหมเนี่ย ใบอ่อนๆนี่พอดีได้สแกงเห็ดเลยทุกคน ยอดผักหวาน ข้างในมีหมดหลายลูกหลาน พู้นแหละ เข้าข้างในพู้นแหละ ลงไปพู้นมีแต่ป่าผักหวานนะคะ ไปข้างใน จัดการ เก็บผักหวานและเก็บเห็ดด้วยลูก มีแต่ดอกงามๆ ลูกหลาน โอ้ จัดการเก็บเลยลูกหลานเอ้ย เข้ามาข้างในนะคะ พอได้อยู่ลูกหลาน นี่แหละทุกคน ผักหวาน เห็ดได้ครึ่งกระป๋องเลยลูกหลาน นี่แหละ สิหาต่อนะคะทุกคน ยายสิเข้าข้างในต่อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกหลาน FC ทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรง สุขร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อ ลูกๆ หลานๆ FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะลูก ขอบคุณมาหลายๆ เด้อ พี่ๆ น้องๆ ทุกกำลังใจ มาพาหาเห็ดหาหอน วันนี้อัปเดตป่าเห็ด ลูกหลานได้ดูกันค่ะ ขอบคุณมากๆ จ้า